สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับเป็นไดโนเสาร์นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปนะครับยาวสัก 3 นาทีนะครับ เพื่อให้ดูว่ามันมีโหมดอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นใดนะครับ เรามาดูนะครับตรงนี้นะครับเขาใช้ฐานอะไรนะ AA 2ก้อนนะทุกคน AA 2ก้อน เนี่ยเราสามารถใส่ AA 2ก้อนแบบนี้นะครับ ล็อกเอาไว้ตรงนี้นะครับ นี่สวยงามจริงๆครับทุกคน นี่หัวมันหมุนได้นะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ตรงนี้คืออีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ มันมีนี่ครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับทุกคน มันมีเนี่ยเพลงนะครับ
Let's play music.
แล้วก็มี ABC นะครับ
Let's learn letters.
แล้วก็มีสีนะ ครับ
Learn colors.
อันนี้คือปิด เปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกโหมดที่เราต้องการนะครับ มันก็จะมีโหมดเพลงนะครับ แล้วก็โหมด ABC นะครับ แล้วก็โหมด สีนะครับ สมมุติว่าเราจะเล่นโหมด ABC นะครับ เราก็เลื่อนตรงนี้นะครับ
Let's learn
แล้วก็กด
Push a
ลองเล่นนะครับ
A.
A
Alligator.
B
Banana.
banana อ๋อ C
Cat.
cat นะครับ D
Dinosaur.
โอเค
D. E. Elephant.
เดี๋ยวนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น ABC เหมือนกันนะครับ อ๋อ มัน N ถึง Z นะครับ
N. Noodle. O. Otter. P.
ลองเปลี่ยนโหมดนะครับ ไปที่โหมดสีนะครับโหมดสีนะครับ
Learn colors.
นะครับ
Push red.
red yellow
Yellow. Yellow.
Yellow
Green. Blue. Red.
ลองเปลี่ยนไปเป็นโหมดนี้นะครับ โหมดเพลงนะครับ ตรงนี้
Roar.
ลอง
Let's play music.
Let's play music.
Push a letter button.
เขาบอกให้กดปุ่มใดก็ได้นะครับ ก็จะมีเสียงเพลงแบบนี้นะครับ มีเพลงต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ปิดตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ